นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแฟลช IQ 5.5 นะครับ ให้ทำการเลือกไฟล์นะครับ โดยใช้ Flash Tool นะครับ นะครับเป็น 5.5 แค่อาการจอเพี้ยนนะครับ CPU ก็บอกแล้วนะครับ 6582 นะครับ รอให้แถบสีชมพูวิ่งสุดก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการกดดาวน์โหลดใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการเสียบสาย USB เข้าไปนะครับ ครับแล้วก็ต้องรอจนโปรแกรมอัพเสร็จนะครับ อาการตัวนี้ก็คืออาการที่แจ้งมานะครับ ลูกค้าแจ้งว่าไม่อ่านนะครับ Memory Card นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับต้องอัพซอฟต์แวร์ดูก่อนนะครับ แต่ในส่วนตัวผมคิดว่า น่าจะเป็นที่ในส่วนของ SD card ลูกค้าเองมากกว่านะครับ แต่นี่คือที่ทำให้ดูก็คือลักษณะการซ่อมของ ซ่อมเครื่องนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราต้องมีความชำนาญเรื่องซอฟต์แวร์นะครับ เครื่องมาการเพี้ยนแปลกๆนะครับ เพี้ยนๆนะครับ ต้องอัพดูก่อนนะครับ ต้องอัพดูก่อน ครับแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่อยู่ในส่วนของซอฟต์แวร์ก็เข้าไปดูในส่วนของฮาร์ดแวร์ต่อนะครับ นะครับ เมื่อเราแฟลชไปแล้วอาการจะเกิดขึ้นในส่วนของการมันบอกว่า ROM error นะครับในการดาวน์โหลด 40008 นะครับ 4008 นะครับ จะแก้ไขยังไงนะครับ กดโอเคนะครับ ถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ ให้ทำการฮับใหม่ดูอีกหนึ่งครั้งโดยการกดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เสียบสาย B เข้าไปนะครับ ครับโปรแกรมก็สามารถจะวิ่งต่อได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ในส่วนของผู้ที่เข้าอบรมนะครับ ว่าถามว่าจะได้รับในส่วนไหนบ้างนะครับiMobile นะครับได้จำแนกไฟล์แฟลชออกเป็นโปรแกรมนะครับ Allwinner นะครับโปรแกรม Broadcom โปรแกรม MTK นะครับ Software d c a r d Spectrum นะครับ อะไรต่างๆนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีในส่วนของ Service Manual นะครับ คู่มือการอัปเดตนะครับเป็นห้องอยู่นะครับเพิ่งเป็นไฟล์ Support นะครับ ถ้าถามว่าในตัวไฟล์ แต่ละห้องมีไฟล์ก็จะมีไฟล์ทุกรุ่นนะครับ ที่มีทางการอัปเดตจากทางสามารถ iMobile มานะครับ ไฟล์ล่าสุดนะครับ ไฟล์ที่แก้ปัญหาอะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ มีจำแนกให้นะครับ เป็นห้องเป็นห้อง นะครับ ถ้ามาเราดูตัวอย่างไอ้สไตล์ นะครับสไตล์ก็จะมีเป็นโฟลเดอร์นะครับ เมื่อเป็นโฟลเดอร์ครับ ดูดีครับว่ามันมีกี่เวอร์ชันก็ต้องเข้าไปดูข้างในนะครับ เข้าไปตรงไหนก็ถ้าเกิดว่ารุ่นไหนมีเวอร์ชันเดียวก็จะมีเวอร์ชันเดียวนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ เป็นซอฟต์แวร์ทั้งหมดนะครับ นะครับ ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ ถามว่าทำไมโมบายต้องเอากล่องแฝดเข้ามาใช้ทำไมต้องเอา BST เข้ามาใช้นะครับ ต้องเอา Big Miracle มาใช้ ข้อเพื่อสะดวกในการ แก้ปัญหาหน้างานนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นวิธีการแฟดของ 5.5 นะครับ ท่านใดที่ต้องการที่จะศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็ลงทะเบียนเรียนได้นะครับ